สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่องฮอตตี้และเบิร์ด OFFiCIAL ครับ ตอนนี้เฮากะอยู่ที่หน้าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับติดตั้งอุปกรณ์นะครับ พี่น้องครับตอนนี้กะ สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์เราวันนี้นะครับ วันซืนโมโฮเซลกันอยู่ที่ตลาดหยังก่อพิมพ์
ตลาดนวมิตร
นวมิตรอ๋อสวัสดีครับผม ตลาดนวมิตรเขตนี่ยังเกาะ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ทะเลเอก
นวนคร
นวนครครับผม
ครับพี่น้อง
อย่าเสาเฮาสวัสดีครับพี่น้องครับ ตัวเฮา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน show OFFiCIAL
ครับผม ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้ว
ทีมนายพลลำเพลินโชว์ Official ครับ
หาเวทีเฮาตอนนี้ก็ใกล้แล้วล่ะครับ พี่น้องเหลือระบบไฟบ่หลายครับ
เป็นเดินนะตั้งเดิน
ได้การเลยครับได้การเลยมื้อนี้พุ่นน่ะสวยสวยสดงดงามปะเฮาไปเบิ่งเต็มๆทั้งหน้าก็แล้วกัน เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ใกล้จะเสร็จแล้วสวัสดีครับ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 ช่วยบ่
มันบ่ใหญ่
ที่แรกมันขันอ้วนมันก็สิดันเจ้าของบ่รอนะนะ ครับผม
ไอ้ขี่คุยอีกเดียว
โอ้มาแล้วอย่าเปิดโอกาส เปิดโอกาสไว้นึกอย่างเดียวมันเป็นจังไดดอก สถานที่เนาะหน้างานห้องกับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่หน้างานห้องประมาณนี้นะครับ ผมโอ้ยโอ้ยเกือบตัวนี้อาดมึงเนี่ยอันนั้นอันร้อยได้ยังไงวะเพชรเพชรอยู่กลางเวทีเห็นไหมสุดยอดครับ
ผมรออยู่
สุดยอดครับ มาที่นี่เฮาก็สิไปเบิงอ้อมไปทางหลังบัดนี้พาพี่น้องมาเบิงความเรียบร้อยนะครับ ผม ตลาดนวมิตรเขตนวนครนะครับ ผมคุณนะเฮาจะได้พี่น้องว่า สวยสดงดงามครับ
ก็เห็นมีที่ลำเพลินโชว์มาหลายมือ
ให้มือกินฮอดกินฮอดนะเวทีไม่ใหญ่แต่ว่าดูใหญ่นะครับ พี่น้องเฮาเวทีบ่ใหญ่แต่ดูใหญ่นะครับ ดูอลังการ ขนาดบ่ใหญ่แต่ว่าดูใหญ่ผมก็งงอยู่ว่าเพิ่นออกแบบเนี่ยมันมีอันนี้ออกมานี่ข้างๆสองอันมันก็เลยใหญ่บัดทีนี้
จะเปิดนะ
แมนมีหูหูสั่ง
หมูสร้าง
นี่ครับ สุดยอดเลยแล้วอีกบ่หลายนะครับไปแล้วล่ะพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอด
ไปลงล่างซอยเพิ่น
แม่นต่อเพียทางในห้องตัวนี้กะมาเบิ่งความเรียบร้อยทางหลังพร้อมกันพี่น้องผมกับบ่ทันได้เข้ามาอยู่อาที่เข้ามาเทื่อแรกบ่ทันได้ฮู้ว่าเจ้าของนั่งใส่อยู่ <coughs> พี่ท็อปน้องเจ๋ง แล้วก็น้องหมิวทีมยักษ์ น้องปอมแปมก็มาแล้วสวัสดีครับป้าดมารยาท
ยันมารยาทบ่งามค่ะ
ป้าดมารยาทจังได๋มาคักมาแหน่แท้ล่ะ
ขั้นเมีบได้ก็เมีบไปเลย
บ่
เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยล่ะบ่เป็นหยังดอก กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว
เป็นเป็นใครเศร้าไป
ถามว่าเศร้าบ่มันก็บ่ทันเศร้าดอก <coughs> ลาได้บ่ทัน
บ่ได้
แหน่งั้นซั่นแล้วก็สิได้มาคือเก่าหั่นตัวนั่นล่ะสวัสดีครับอิหยังคือไอคือหยังแท้
ชุดชุดอันนี้เลิศมากเลยคุณฮอดดี้
ชุดไหนอะ
ชุดชีเปลือย
แหน่ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยอย่าปากไหมล่ะ
ไปดู
ถ้าเจะสิอ่านกิน
ไม่ไม่ต้อง
อันนี้นางเอกใหม่แล้วครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องเล่นฟิตเนส มันโชว์เลยมีซิกแพคให้เลย
ว่าดีไออีกแล้ว
มัดดีเที่ยสองครับ
โอ้ย
เอาขึ้นเนี่ยแต่มาดีเทอซองเนี่ยเอาขึ้น
ได้บ่ละเดียวฝาถัง
โอ้ได้แล้วเนาะ
ระดับนี้ละติ
แท็กซี่จังเปิ่นขึ้นสะพานกวนมานี่พูดอะ
อืม
ไอ้ยักษ์กลับขึ้นมา
ยาวไปอีก โอ้ใส่ละทีมเฮาอยู่ใส่ละในน้ำพุ่นติเฮา
พูดอยู่ข้างรถสุด
ตลาดนวมิตรนวนครครับมื้อนี้พี่น้องมาม่วนมาซื่นกันเต็มที่แน่นอนน้องเจ๋งปิ่งกับเดาฟ้าปิ่นคือเก่าล่ะ
วางสัน
ค่ายเดียวกันเด้กับเดาเดาฟ้าปิ่น
ผู้ใดผู้ใดพาไปเรียนน้ำมันพอสำคัญกว่า
นี่ไหมคือบ่นี่ไหม
ฮะ
มันธรรมดาเด้นี่
เออ
เออ
ว่าเว้ย
คือแบบว่าธรรมดา
บ่เป็นหยังเลย
ผู้ใดเอาโตกูไปทางไหนบัด
เนี่ย เสียอีกแล้วมัน
ไปแม่ไปแม่กินของไหม
พอดีกินเขาวพากันกินแล้วบ่เขาวน้ำซ้ำปลาเรียบร้อยแล้ว
พ่อเราเป็นนั่นพ่อพี่หมวยลูกเราเป็นพยาบาล
โอ้พี่หมวยตะกี้บอกมาหานกกับบ่
เออพี่หมวย
บ้านแฟนนกตะกี้
แฟนห้องนั่นแหละ
โอ้ยอย่างยินแต่เขาว่าแต่ว่าหันบ่เคยเห็นเขาเจ้าอยู่น้ำกันจักเทื่อ
พยาบาล
ตะกี้หูจักกับเราตั้งแต่โดนละ
อยากอยู่พ่อพี่หมวย
ตั้งแต่อยู่ระเบียบที่แรกมา
หัวจักครับหัวจัก
หมวยได้ติ
เมื่อไรอะ
เบิดเลยงุ่มๆเศร้าๆเนาะยูทูบเบอร์
เมื่อวานบ่าย
ก็เล็กๆน้อยๆนี่แหละพออดเอาเนี่ยงานอดเอาอดไว้ก็สิตนน้องทั้งหลังเนี่ยพอดีตัวเฮาคำมามันก็น้ำใสตัวคำมา
เด้โดดได้ผู้ใดพระท่านอาบน้ำ
เดี๋ยวข้างนอก เมามากก็จะลงไปนี่เด้อพี่น้องเฮาผู้ใดมาเบิ่งก็ได้อันตรายเดินี่
เหี่ยวเนาะให้เพียงเด็กดีปวดเหี่ยวเนาะ
เอ้าหมองนั่งเฮาอยู่ทางไหนล่ะฟิล์มพูนครัวอยู่ทางพุ่นพี่น้องครับครัว ครัวครัวลำเพลินโชว์โอ้ยท่านแม่นลงมาได้ก็ถอยหลังเขาหันรายการเลยสวัสดีครับเนี่ยลูกพี่โอ้ยพุ่นน่ะพี่เข็มไหมหาแนวกินแล้วบัดพี่ลูกพี่โอ้โอ้วู้ปวดพวกแท้เออ
ยังด้วยดิ
เอาพี่ทั้งพี่โมเมนต์ลงหันโมเมนต์ลงหัน
ขอนแก่นนี่บึงแก่นนครนะนี่บึงนวะนคร
โอ้อันนี้บึงนวนครติโอ้ยบึงนวนครพี่น้องครับ
อ่านี่ห้องหอนางาม
งานคมระบายอีหลี
อ่า
ที่มาซอยเพิ่นอันแม่ตักน้ำได้นี่
เนี่ย
ตักน้ำของเขาได้นี่
ตักน้ำมีบ่บ่เห็นแม่นบ่
ลงอาบน้ำอยู่นี่ละก็ตักขึ้นเขาอยู่นี่ละ
มันสิบ่หัดบ่มันสิบ่หัดบ่มันบ่ใช่เด้นี่
แต่คนลงอาบมันก็ยังบ่เนาก็ยังว่าอยู่นี่
ได้อันบ่พ่อ
น้ำบ่เน่าเด้ตาเฮาพี่แล้วสิเน่าบ่กล้าอาบละนี่ตนผู้เพิ่นมาหอมแก้มมื้อแลงมันหยังดอกลูกพี่
ครับ
อาบจังไดลิตนผู้เพิ่นมาหอมแก้มมื้อแลงไหม
โอ้ยบ่อาบเด้มื้อแรกแหกมันก็ต้องเอากินซะก่อนแหละเนาะ
บ่ บ่
อือ
หอมเติบอยู่เด้เนาะหอม
เต้นไผนี่
เต้นน้องท็อปน้องท็อปธนชัย
โอ้เฮ็ดโอ้จำสูตรได้แล้ว
นี่ดิจังหน่อยก็บินได้นี่คนหลายมัน
เห็นบ่
แม่น
โอ้ยสิได้เอาสูตรไปใส่ขนคือเพิ่นบาดนี่
อยากอยากบินได้
แม่น
เอ้ย
บ่บินได้ก็เพราะละว่าถือฝนน่ะมันตุยุไว้นะอือ
ว่าเออโอ้ เน้นเน้นขนหลายติ
เออเน้นขนหลาย
อันขนหลายนี่มันดูดีโลดเนาะ
แม่นขนขนนกเนี่ยบ่แม่นขนของของก็บ่ค่อยสวัสดีครับ
นมัสการค่ะ
อุ้ยพระคุณเจ้านะอื้อหือเอ้ยเบิดแตะมาหอดตีกันเลยบัดนี่แซ่บ
อีพอ
ยักษ์ใส่ยักษ์เด้อบริยานเลย
คนหมดคลิปเขาดีดี
คลิปให้ลูก
คลิปลาด้าพ่อน่ะ
โอ้ย ได้อีกไปละ
ถ้าลาด้าพ่อไม่คนกับสิเบิ่งดีเด้
เออ เอาไหมเริ่มเลยบัดอย่าให้เหลือเด้อ
เกือบสามร้อยอ่ะ
อืม คนดาวสันเขาจะไปคอมเมนต์ดาวสัน
เออฉะนั้นแล้วลาว่า อีพ่อหมอแกถือด่า
ได้อยู่สิ
เออ
ด่าอยู่แมวลาแหม
อันนั้นมันแมวล่า
อืมอันนี้มันแม่นแมวล่ะนี่เห็นแมวแมวเป่าดินี่
อันนี้มันหมาล่าอันนี้
บ่
ถือได้ถ้าเฮาด่ากันอีกเฮาก็สิได้อีก
เออด่านตัวด่านตัว
คนก็สิเบิ่งเฮาอีก
เอาเอาละด่าละด่าด่าเลยด่าเลย
ใช้หนาแล้ววันนี้ขึ้นหน้าแล้ววันนี้
บอสอันนี้ซอบซอบ
สอบซิม
อุ้ย
สาวน้อยซอบพ่อเบิร์เฮากับซอบพ่อเบิร์
บ่
ซิมเซม
เพิ่นซอบซอบเซ็งเซ็งเจมเจมเหมือนกัน
โอ้สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ เอาของเฮาแม่นหยังบัดนี้สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ของเฮาแม่นหยังลำเพลินโชว์
ลำเพลินพาวเวอร์
บุ้ย
เอาเฮาใหญ่เด้เฮามักใหญ่เฮาบ่สอบเฮาจัดใหญ่
บ่ บ่ บ่
ลำเพลินติดพาวเวอร์
บุ้ย
ก็มาดีแหละ
เอา
อันนี้ก็ว่ามันจอหลายพอแห้งเลย
ค่ะพี่น้องคะ สำหรับอันที่หนูด่าพ่อเกมไปกัน
ขอโทษขออภัยเด้อครับ
ขอโทษขออภัยค่ะบ่ได้จงใจที่สิด่าบ่
ครับ
พี่น้องมันตัดออกบักหลายหนึ่งมันด่าคักก็หัน
เคย บ่เคย
บักเข็มมันก็เอิ้น
เดี๋ยวฮะ
อีหลี
เอาไปยังไปไปอ้ายจังซั่น
มันตามบทตามบาทมันสิ
มันตาม บัดบัดบัดหามั่งที่เอิ้นเฮาพอดีดี
พี่ ขึ้นที่แม่
โอ้
เดี๋ยวเด้อ
ด่าฮอดบักเข็ม
โอ้ยเอ้ไปหาวางซั่นมัน
บ่เคยบ่เคยสิมาพอจังซั่นดอก
บ่แม่นท่าเด้ไปหา
พ่อก็คือพ่อเกิดก่อนเกิด โดนเกิด
เออเกิดแต่พอพุ่นน่ะจักรวาลตั้งที่แรกๆพุ่นตอนดาวเคราะห์นพเก้ามันเข้ามา <laughs> มันโดนพวดติลูกพี่
มันโดนโพด
เอาพี่ไก่นี่ก็ได้ดอกเนาะ
ปีนี้ละ
ผมแปมจะสัมภาษณ์บ่
นี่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 
เฮ้ยเดือน
นี่นี่คน
ตกข่าวดิบ่ได้เบิ่งนำเขาดิ
ป้าดพุ่นน่ะ
ไม่ปิดได้ไหมเขาโฆษณาไหม
พุ่นน่ะ
เออ
เบิ่งพุ่นน่ะสองแสนสองพุ่นน่ะ
เออ
คนมาเบิ่งหลาย
ไม่ปิดปิดปิดติดลิขสิทธิ์
อุ้ยลิขสิทธิ์บ่บ่บ่มันลงอยู่มันติดเออติดจะติดแต่ลิขสิทธิ์มัน
บ่
เราเมาเหล้านี่นี่นี่
บ่
แม่เอ้ยลูกนี่บ่เคยจะก้าวเล่าวแม่
ก้าวร้าว
บ่เคยสิด่าแม่
นั่นน่ะที่ว่าลูกไม่เคยจะก้าวร้าว
แม่ย่ากับซ้ำแม่ผู้หนึ่ง แต่ลูกไส้แม่
นี่พี่น้องมันสะใจ
มันด่าเจ้าแม่ มันบ่หูจักความ มันด่าเจ้าแม่ จักหมาตัวไหนสอนมันแม่ มันด่าเจ้า ป้าดแสดงว่าอีพ่อน
แสดงดีแท้ว่าอ้าย
ลุงทางเมาเหล้า
ฮะ
บ่ทันมี
แสดงดีเด้นี่ปอมแปม
บ่ทันมีหน้าเขาอยู่มีแต่หน้ามันแหม
ไอ้
นี่
แสดงดีบักคักเลย
เออ
คนเบิงสองหมื่นแหม
แสดงทั้งเวทีแสดงดีปะนี่บ่นี่
ได้ใจ บ่
บ่
เมียได้ปะ
โอ้ย
อันบ่ทันเห็นอัน
เฮามันต้องจับจูดเนาะเฮาเนาะ
บ่ทันเห็นหม่องอยู่เจ้าของ
ไปแม่เฮาไปย่างไปเบิ่งไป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 เฮา
โอ้ยอันนั้นมันน้อง
มาแม่นมาแม่นเราบ่แม่นหวกเด้พอสิอยู่ในอันขี้ตมสวัสดีครับคุณเต้ยโอ้ยพอกันอีกแล้ว
เตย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 
พอกันโดนแล้ว
บ่ฮู้ว่าอันอุปกรณ์ครบบ่เด้
ฮะหมายถึงว่าหยังส่งในบ่
แม่น
ห่วย
โอ้ดีได้เต็ม
บ่ใส่ก็ได้ตัว
โอ้มาได้อยู่
เอ้ยอยู่ใกล้กันเลยบัดนี้
ไม่ยิงสาดเกิดบ่มีแนวห้องตัวนี้มีไงโดมเฮ็ด
ใกล้กันหม้องไหนวะ จักเดี๋ยว เออบ่เราเฮ็ดไปจังซี่ก่อน
โอ้ยไม่ใช่โดมบ่มา
เออแม่นตัว
หาห้องพื้นก็บอกมาให้เด้อเจ้าไม่ใช่โดม
ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดให้เกาะ
อืม
ได้หน่อยบ่
แม่น
ผ่าห้องพื้น
คือ
ดีไปยังเขายังปูสาดอยู่
เออ
เขาบ่ให้นั่งขี้ดิน
ดีอยู่แต่ว่าอุปกรณ์มันสิมาครบบ่เท่านั้นนานว่าตัวดอดไฟก็บ่มี
ตวนเราลิตวนเราพี่น้องครับ นั่นไปแต่งน้ำผมลูกพี่แต่งน้ำผมไม่อยากดอก
เฮ้ยมีโดม แบบนี้ต้องฝากความไปด่า
เนี่ย
ตายแน่นอกเดี๋ยวสิฝากความไปด่าแม่โดม
มาพี่น้องครับแค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้
อย่าเฝ้า มียายโดม
อือฮึฮึ
แม่ยายโดมเจ้าเบิ่งดู
อือฮึฮึ แค่นกล่องไป
แนวห้องก็บ่เอามาให้
เออ
เอาสาดมาปูจั่งซี้แล้วข่อยสิบ่นั่งดากด้านเบิดตินี่นะ
เออ อืม
เบิ่งดู
แม่น
โอ้ยเบิดความสิเว้า ขึ้นฮอดแม่ ธรรมดาเราอยู่แล้วสิ
แม่นแล้วเตรียมพร้อมแล้วหูจักงานแล้วเอาคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงสำนีก่อนกันแล้วกันครับ
เอาเลยตีเดือนนี่พ่อเลยตีเดือนนี่
มันสิบสิบกว่านาทีเหรอพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ
ป้าชวนบักแตงตัวนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับผม
นั่ง.